เออเม็ดขึ้นแล้ว เอ้ยไปเว้ยไป เออเออ เออเอาเว้ยแม่ เฮ้ยสวยนี่หว่า เออเฮ้ยช่อนเว้ยตัวเบลอเลย
ไงบอกแล้ว50เซียน
เออ โหเอาเว้ย
ไงบอกก็ตามมาข้างหน้าตามมาเถอะ เออช่อน ต้นใหญ่ไม่ได้มา
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ขำอ่ะว่าแล้ว50แอดแอด แหมฮอตจริงๆนะมึงเนี่ยวันเนี้ย ฮอตตัวเดียวได้ปลาแล้วครับเอง
แม่งเนี้ยชอบ
ว่าอยู่ก็ว่าแล้วขนาด50มันแอดแอดก็ว่าอยู่นอกเสียงดัง
ยกปลาน้อยแม่ แม่แล้วปลาช่อนเว้ย
เป็นไง ตกชะโดนะครับได้ปลาช่อนแทน
เดี๋ยวแจ๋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 ว
คืนด้วย
ปลดปลดปลด
เดี๋ยวเอามันไปกดก่อนปะ